สวัสดีชาววิญญาจารย์ที่น่ารักทุกๆท่านกันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกมถังซานกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เกมถังซานก็ได้มีวงล้อชะตาเนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมนี้ใส่ฟรีใส่เติมน้อยนะครับสามารถที่จะเล่นได้ไหมกิจกรรมนี้คุ้มค่าที่จะลงทุนไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะโดยส่วนตัวเนี่ยที่ผมเป็นสายฟรีอยู่แล้วผมก็ได้สำรวจกิจกรรมมานิดนึงแล้วเนี่ยสำหรับกิจกรรมนี้ในส่วนของพวกสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยลงทุนไม่มากนะครับมันก็ได้รับของรางวัลเนี่ยที่ค่อนข้างดีซึ่งคุ้มค่าที่จะเล่นนะสำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็ลงทุนไม่มากด้วยอ่ะคุณผู้ชมจะไม่เล่นหรอเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันคุ้มยังไงนะเมื่อเราทำการต่อจิ๊กซอว์ได้ตามที่กำหนดแล้วตามช่องต่างๆที่มันปลดล็อกให้มันแบบเป็นแถวแล้วเนี่ยมันจะได้รับของรางวัลตามแถวที่เราทำการปลดล็อกได้เลยซึ่งหน้าหนึ่งจะมีทั้งหมดสิบหก เอ่อชิ้นนะครับที่เราจะต้องใช้ใบกาชาไม่รู้ว่าเอ่อภาพต่อไปต่อไปเนี่ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยชั้นแรกอะมันอยู่ที่สิบหกชิ้นหมายถึงสิบหกใบกาชาคุณผู้ชมก็จะต่อจิ๊กซอว์เนี่ยจนครบได้รับของรางวัลทั้งหมดนั่นเองและก็ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรางวัลเนี่ยที่เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าคุณผู้ชมต้องการอะไรถ้าคุณผู้ชมต้องการที่อัพวงวงวงแหวนเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกเป็นรางวัลใหญ่ได้เมื่อต่อจิ๊กซอว์ครบแล้วคุณผู้ชมก็จะได้รับในส่วนของของที่คุณผู้ชมเลือกไว้นั่นเองเนาะอย่างผมผมต้องการที่อัพกระดูกนะครับผมเนี่ยก็จะทำการเลือกไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้ก็คือเราเลือกใบนะครับคือผมไม่รู้ว่าเราจะสุ่มได้กินหน้าไงก็เลยเลือกน้องมาก่อนนะแล้วก็ในส่วนของการเล่นเนี่ยสำหรับสายเติมน้อยเราเนี่ยครับสามารถที่จะไปซื้อจิ๊กซอว์ได้นะครับจากในร้านค้าเนี่ยใช้ในส่วนของเพชรเนี่ยกิจกรรมนี้เพียงแค่ สองพัน เพชรเท่านั้นนะครับในพันเพชรเนี่ยผมจะไม่แนะนำเนาะสำหรับใส่ฟรีใส่เติมน้อยกิจกรรมนี้ให้ทำการซื้อมาเลยนะครับเพราะว่าแพ็คห้าร้อยเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของเบี้ยนำโชคนะครับซึ่งตรงนี้สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลได้คือคุ้มค่าที่จุดนี้และจุด หนึ่งพัน เนี่ยที่ผมไม่แนะนำก็เพราะว่ามันไม่ได้ในส่วนของเบี้ยและก็ได้ใบกาชาเนี่ยเทียบเท่ากับห้าร้อยเลยนะครับคือห้าร้อยเนี่ยได้ห้าชิ้นแล้วก็ได้เบี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะได้แค่เจ้าตัวใบเอ่อกาชานะครับใบการ์ดชะตาเนี่ยเพียงแค่สิบใบนะครับเหมือนใบละร้อยเออมันไม่ค่อยคุ้มค่าเนาะมันน่าจะได้ของแถมถ้าได้ของแถมก็พอที่จะคุ้มค่าอยู่แต่แค่เนี้ย สองพัน แต้มเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการซื้อไปเลยนะครับซื้อไปให้หมดเลยคือแบบแค่เบี้ยนำโชคนี่ก็อยากได้แล้วนะทำการซื้อนะครับ ซื้อ โอเค มันอาจจะไม่ได้เพชรคืนเนาะสำหรับกิจกรรมนี้คุณผู้ชม ในส่วนของเบี้ยเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาแลกของในร้านค้าได้ มีไม่เยอะ แต่เราแทบจะได้ของที่ต้องการเนี่ยแบบอัพตัวค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าแค่เราซื้อเบี้ยยังไม่ทันได้สุ่ม ยังไม่ทันได้ต่อ เอ่อ จิ๊กซอว์เลยเนี่ย มันก็ได้รับในส่วนของเบี้ยมาค่อนข้างเยอะละ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการไปสุ่มก่อนแล้วก็มาแลกทีหลังว่าเราเนี่ยจะได้อะไรยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้เรามีในส่วนของเจ้าตัวเนี้ยอยู่ที่ หกสิบสี่ ใบ สามารถดองได้ แต่ก็ไม่แนะนำให้ดอง เพราะของในรางวัลกิจกรรมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องดองนะครับ มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบดองเอาไปสุ่มในงวดหน้าเนาะ เล่นๆไปเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวไม่เก่งด้วย ผมจะทำการสุ่มไปเลยนะครับ ห้า ที อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แถวหนึ่งนะ มันก็จะไม่ปลดล็อก อีก ห้า ทีนะครับ อ่ะ ได้แถวหนึ่งแล้วนะครับ ได้สองแถว เห็นไหม มันจะได้รับรางวัลตามแถวที่มันทำการปลดไปแล้ว คุณผู้ชม ก็ทำการสุ่มไปอีก ห้า ทีนะครับ หมับเข้าให้ อ่ะ ก็ได้ของรางวัลมานะครับ มันแทบจะเหมาหมดแหละ มันเหมาหมดเลยนะครับ ถ้าเราทำได้เนาะ เห็นปะ ของรางวัลเขาก็คุ้มอยู่นะคุณผู้ชม นี่ รับของรางวัลทั้งหมดแล้ว เรียบร้อย โอเคนะครับ ได้แต้มรอบหนึ่งโคตรเยอะเลยเด้อ คือแบบเกือบห้าร้อยแต้มอะ นี่นะครับ ก็รับของรางวัลมาก่อน รอบต่อไปนะครับ ก็ยังคงเป็นที่อัพกระดูกเหมือนเดิมเนาะ อาจจะได้อยู่ที่ประมาณไม่กี่หน้านะครับ อาจจะสี่หน้า เอ่อ ห้าหน้า สี่หน้าประมาณนั้นคุณผู้ชม เท่านี้ก็เอาแล้วนะ สุ่มให้หมดนะครับ อันนี้คือหน้าที่สองเนาะ มันก็ได้เพชรอยู่นะเนี่ย เพชรครั้งละร้อยนะฮะ เป็นของแถม อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ได้เพชรมาละ โอเค รับของมานะครับ คือของอัพตัวค่อนข้างเยอะเด้อ เอายังไม่ได้เลือกรางวัลใหญ่ ต้องเลือกทุกครั้งเลยอะ โอเคนะครับ หมับเขาให้ หมับเขาให้ ให้จากที่เราได้ใบเจ้าตัวนี้ดองมาด้วยเนี่ย มันจะได้อยู่ที่ประมาณสี่หน้าเลยนะ แต่เราอาจจะเล่นไม่ถึงก็ได้ อาจจะเก็บใบไว้รอบหน้าก็ได้นะครับ คุณผู้ชม โอเคเนี่ย มันได้อีกหน้าหนึ่งจริงๆด้วย ซึ่งเราน่าจะเอาแค่นี้พอนะครับ เพราะว่า เอ่อ รอบหน้าเนี่ยอาจจะไม่ถึงก็ได้ เพราะว่ามันใช้จากใบดองด้วย แล้วก็ไม่รู้กิจกรรมเนี้ยมันจะมาอีกเมื่อไหร่ หรือเราจะสุ่มไปเลยดีกว่า คุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันที่ เอ่อ ของอย่างอื่นบ้างดีกว่านะ คุณผู้ชม ก็คือในส่วนของแต้มที่เราได้มาเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปแลกของได้ ดูดิว่าเราจะแลกอะไรได้บ้าง ซึ่งแลกไอ้นี้มาก่อนเลยนะครับ คุณผู้ชม อย่างแรก สามร้อย แต้มยังเหลืออีกเยอะเลยอะ แล้วก็ที่เราจะแลกนะครับ อ่ อของจำเป็นนะฮะ อันนี้ไปเลยคุณผู้ชม หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ มันได้กี่ชิ้นนะ อุ๊ย ได้ส่งลูกเลยเหรอ โอ้ my god นะครับ นี่มันน่าลงทุนจริงๆคุณผู้ชม ทำการแลกมาเลยนะครับ สี่สิบ ลูกคุณผู้ชม เฮ้ย มันมีของที่น่าแลกอยู่นะ ก็คือแบบไอ้แต้มพวกเนี้ยน่าเอาไปแลกมากเลยคุณผู้ชม ได้ครั้งละ สองร้อยห้าสิบ แต้ม เอายังไงดีวะ ซึ่ง สองร้อยห้าสิบ แต้มเหมือน ยี่สิบห้า ชิ้น เอ่อ ครั้งละ สามสิบห้า เลยครับ โอ้โห ตัดสินใจยากอะ มันน่าลงทุนนะ เฮ้ย คือแบบเอาแต้มมาแลกไอ้พวกนี้มันก็ได้เยอะอยู่เด้อ แต่ผมเลือกไม่ถูกเลยอะ ไอ้อันนี้ก็อยากได้นะครับ มันจะแลกได้กี่อันเดี๋ยวดูก่อน แลกได้ ยี่สิบ ชิ้นเลย อะ เอาเป็นว่าผมแลก อ่า เจ้าตัวนี้มาเลยแล้วกัน เพราะว่ามันก็เป็นของที่จำเป็นเนาะ โอเค แล้วก็ที่เหลือเนี่ย ผมว่าผมน่าจะไปลงไอ้เจ้าตัวนี้ หรือเจ้าตัวนี้ดีว่า คุณผู้ชม ตัดสินใจยากนะครับ เอ่อ เอาเป็นเจ้าตัวนี้ไป โอ้โห ได้มา สี่สิบ อันนะ คุณผู้ชม ยังเหลือว่าเราแลกอีกเท่าไหร่ได้อะ อ่า ตอนนี้นะครับ แมลงมันเริ่มร้องอีกแล้ว คุณผู้ชม อาจจะรำคาญนิดนึงเนาะ โอ้ เนี่ย คือแบบสงสัยจะต้องเล่นแล้วมั้ง ต้องเล่นแล้วแหละนะครับ เอ่อ ไม่สามารถปล่อยได้ละ อ่ะ คุณผู้ชม ผมลงทุนไปเลยแล้วกันเนาะ ดองไปก็เท่านั้นแหละ คุณผู้ชม เอ่อ เผื่อรอบหน้าถ้ามันไม่พอไงก็คงจะต้องยัดเพชรแล้วแหละ รอบนี้ขอสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับ ได้ เอ่อ รางวัลชั้นที่สี่ด้วย การสุ่มไปเลย สุ่มให้หมดไปเลยนะครับ เฮ้ย มันก็ได้เพชรเยอะอยู่เด้อ กิจกรรมเนี้ย โอเคนะครับ ขาดหนึ่งอัน เรียบร้อย หมับเข้าให้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ รับมา อ่ะ แล้วเราก็จะไปทำการแลกไอ้เจ้าตัวนี้ คือผมขาดตัวนี้เยอะมากนะ ไอ้เจ้าตัวนี้มันอัพไปแล้ว แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้แม่งใช้เยอะกว่าว่ะ ครั้งละสองร้อยห้าสิบนี่ถือว่าคุ้มนะ ครั้งละห้าร้อยต้องพูดแบบนี้คุณผู้ชม แลกได้อีกกี่ครั้งอะ แลกได้อีกสิบเก้าครั้งก็เอาหมดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ คุ้มค่าอยู่เด้อ ลงทุนนิดนึงนะครับ แล้วก็มีใบดองมานิดนึงเนาะ ก็ถือว่าได้ของรางวัลมาค่อนข้างเยอะเนาะ อาจจะไม่ได้ไปทำให้ดูนะครับ แค่ทำให้ดูเฉยๆว่าของที่เราได้รับมาเนี่ยมันได้ประมาณไหนอะไรยังไงนั่นเองเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงไม่มีอะไรแล้ว แนะนำเลยว่าทำไปเถอะ คุ้ม คุ้มแน่นอนนะคุณผู้ชม กิจกรรมนี้ แต่ว่าไม่ต้องซื้อหมด ซื้อแบบผมเนี่ย เอาแค่แพ็คละห้าร้อยพอเนาะ ดังนั้นก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ